Agarmemnอนเป็นกษัตริย์แห่งไมซีนีในตำนานเทพปกรณัมกรีก ผู้มีชะตาชีวิตยิ่งใหญ่และโศกเศร้า เรื่องราวของเขาเกี่ยวพันกับคำสาปแห่งตระกูลอาทิรัส หรือเอทิอุส ซึ่งเป็นตระกูลต้องคำสาปที่ขึ้นชื่อเรื่องความโหดร้าย และการแก้แค้นไม่จบสิ้น ต่อเนื่องหลายชั่วอายุคน ตามตำนานเล่าว่าคำสาปนี้เริ่มต้นเมื่อทันทาลัส หรือตันตาลุส บรรพบุรุษของตระกูลได้ลบหลู่เทพเจ้า ด้วยการนำโอรสของตนก็คือ Pelops มาแล่เป็นอาหารถวายแด่เหล่าเทพ แม้เทพเจ้าจะคืนชีพให้ Pelops ได้ จากนั้นบุตรหลานในตระกูลก็สืบทอดวิบากกรรมต่อมา เมื่อ Pelops เติบโตเป็นชายหนุ่ม เขาได้หมายตาฮิปโปดาเมีย ธิดาของกษัตริย์โอมานาอุสแห่งปีซา แต่การจะได้ครอบครองของเธอนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย โอโนมาอุสได้ยินคำพยากรณ์ว่า เขาจะต้องสิ้นชีพเพราะน้ำมือของลูกเขย เขาจึงตั้งกฎอันโหดเหี้ยมขึ้นมา ใครก็ตามที่มาสู่ขอลูกสาวจะต้องแข่งขันรถม้ากับเขา หากใครพ่ายแพ้ก็จะถูกประหารทันที และศีรษะของพวกเขาถูกนำไปเสียบไว้บนเสาไม้รอบพระราชวัง เพื่อเตือนผู้ท้าชิงรายต่อไปถึงชะตากรรมที่รออยู่ ในตำนานเล่าว่า มีชายผู้กล้าเข้าสู่ลานประลองมาแล้วถึง สิบแปด คน แต่ไม่มีใครสามารถเอาชนะกษัตริย์ผู้ชำนาญม้าผู้นี้ได้เลย ทุกคนถูกฆ่า และหัวถูกนำประดับเป็นเครื่องเตือนใจอย่างน่าสยดสยอง Pelops เองก็รู้ชะตากรรมดีว่า หากพ่ายแพ้เขาจะกลายเป็นเพียงหัวบนเสาอีกหนึ่งหัว แต่เขาก็ยังเลือกที่จะลงแข่งขัน เพราะความรักและความปรารถนาที่มีต่อฮิปโปดาเมีย Pelops ได้หันไปพึ่งพาเทพเจ้าและใช้เล่ห์กล เขาอธิษฐานต่อเทพโพไซดอน ผู้เคยเป็นที่รักของเขาในวัยหนุ่ม และได้รับม้าศักดิ์สิทธิ์ซึ่งวิ่งเร็วดังลมพายุมาเป็นแรงหนุน ขณะเดียวกัน Pelops ยังวางแผนด้วยการติดสินบนมีทิรุส สารถีของโอโนมาอุส เขาหลอกให้มีทิรุสเปลี่ยนหมุดล้อรถม้าของเจ้านายจากโลหะเป็นขี้ผึ้ง เพื่อให้มันแตกสลายในระหว่างการแข่งขัน และเมื่อเสียงแตรดังขึ้น รถม้าของทั้งสองพุ่งทะยานออกไป โอโนมาอุสมั่นใจในฝีมือของตน แต่เมื่อถึงจังหวะสำคัญ รถม้าที่ถูกดัดแปลงก็พังลง รถของกษัตริย์โอโนมาอุสพลิกคว่ำอย่างรุนแรง ร่างของเขากระแทกกับพื้นและถูกม้าลากไปจนสิ้นชีวิต สมดังคำพยากรณ์ที่เขาพยายามหลีกหนีมาตลอด แต่พอได้เจ้าสาวกับอำนาจสมบูรณ์แล้ว Pelops กลับหักหลัง ไม่ยอมจ่ายรางวัลตามสัญญา เขากลับผลักมีทิรุสลงทะเลตาย ก่อนสิ้นใจสารถีคนนั้นตะโกนคำสาปแช่ง บาปและหายนะจะตามหลอกหลอนลูกหลานรุ่นแล้วรุ่นเล่า คำสาปใหม่ซ้อนคำสาปเก่าของแทนทาลัส ครอบครัวนี้เลยแบกหนี้กรรมสองชั้นเต็มๆ หลังจากนั้น Pelops และฮิปโปดาเมียก็มีลูกหลายคน แต่ครอบครัวนี้เต็มไปด้วยความขัดแย้ง การแย่งชิง และการฆาตกรรมในหมู่พี่น้อง ในบางตำนาน ฮิปโปดาเมียเองถูกกล่าวหาว่าเป็นชนวนให้เกิดความบาดหมางระหว่างลูกชายสองคน จนเธอถูกขับออกจากบ้าน หรือในบางเวอร์ชั่นก็เล่าว่าเธอสิ้นใจด้วยการแขวนคอเพราะความผิดและอับอาย รุ่นถัดมาอาทิอุสกับไทเอติส สองพี่น้องลูกของ Pelops กลายเป็นศัตรูแย่งชิงบัลลังก์ไมซีนี จุดแตกหักเริ่มจากแกะขนทองคำที่ใช้เป็นสัญลักษณ์สิทธิครองเมือง ภรรยาของอาทิอุสชื่อเอโรป ดันแอบเป็นชู้กับไทเอสติส และยังมอบแกะให้เป็นหลักฐาน ไซเอทิสจึงอ้างสิทธิ์ครองเมืองได้ อาทิอุสเสียหน้าอย่างหนัก แต่เขาไม่ยอมแพ้ เขาประกาศกลางสภาว่าถ้าเทพอยู่ข้างข้า ขอให้พรุ่งนี้พระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันตก แทนที่จะเป็นทิศตะวันออก และในวันรุ่งขึ้น เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ก็เกิดขึ้นจริง เพราะดวงอาทิตย์ที่เคยขึ้นจากทิศตะวันออกในทุกวัน กลับปรากฏจากขอบฟ้าทางตะวันตกเคลื่อนย้อนทางไปอีกฝั่ง เหตุการณ์นี้ทำให้ทั้งเมืองตะลึงพรึงเพริด ทุกคนรู้สึกเหมือนจักรวาลถูกบิดกลับด้าน และมันก็คือสัญญาณชัดๆว่าฟ้าเลือกข้างอาทิอุส แต่อาทิอุสไม่ได้หยุดที่ชัยชนะ เขาวางแผนล้างแค้นด้วยการเชิญน้องชายมากินเลี้ยงคืนดี ลับหลังกลับเอาลูกชายของไทเอสติสมาทำอาหาร พอไทเอสติสกินเสร็จ เขาก็เปิดฝาโชว์ชิ้นส่วนมนุษย์กลางโต๊ะ ฉากนี้ชาวกรีกเรียกติดปากว่างานเลี้ยงสยอง ไทเอติสที่อาเจียนไม่หยุดหนีไปถามเทพว่าจะเอาคืนได้อย่างไร คำพยากรณ์กลับโหดร้ายกว่าที่คิด เพราะเทพบอกกับเขาว่า เขาจะมีผู้ล้างแค้นก็ต่อเมื่อมีลูกกับเลือดเนื้อของตัวเอง ดังนั้นไทเอสติสจึงไปล่วงเกินลูกสาวที่ชื่อเพโลเปีย จนนำไปสู่การกำเนิดบุตรชายที่ชื่อเอจิสทัส เพโลเปีย อับอายและเต็มไปด้วยความสับสน หลายสำนวนเล่าว่าเธอทิ้งทารกไป แต่ทารกถูกเก็บมาเลี้ยงในฝั่งของอาทิอุส โดยไม่รู้ความจริง ทุกคนเข้าใจว่าเอจิสทัสเป็นลูกเชื้อสายของบ้านอาทิอุส เขาจึงเติบโตมาเหมือนเป็นพวกเดียวกัน และเวลาก็ผ่านไปจนความจริงเปิดเผย เรื่องชาติกำเนิดของเอจิสทัสหลุดออกมา เขาไม่ใช่ลูกของอาทิอุส แต่คืออาวุธที่มีชีวิตที่เทพและคำสาปปั้นขึ้น เพื่อคืนแค้นแทนน้ำตาของไทเอสติส เมื่อถึงจังหวะ ไอกิสทัสก็ชักดาบหันกลับไปเล่นงานอาทิอุสด้วยมือของตัวเอง อำนาจกลับคืนสู่ไทเอติสผู้เป็นพ่อแท้ๆของเขา คำสาปบ้านอาทรีอุสจึงทวีชั้นขึ้นอีก เพราะมันไม่ใช่แค่พี่น้องฆ่ากัน แต่ลูกที่เกิดจากการร่วมสายเลือด ถูกหล่อหลอมให้กลายเป็นเครื่องมือของคำสาปโดยตรง แต่เรื่องยังไม่จบแค่นั้น Agarmemnอนและเมเนเลอุส ลูกของอาทรีอุสที่ยังมีชีวิตอยู่ ต้องหลบหนีเอาชีวิตรอดออกนอกแผ่นดินเกิด Agarmemnอนและเมเนเลอุสลี้ภัยไปพึ่งกษัตริย์ไทดาลุสหรือทินดาริอัสแห่งสปาร์ตา ผู้ซึ่งต้อนรับทั้งคู่อย่างดี ในแผ่นดินสปาร์ตานี้เอง Agarmemnอนได้พบรักและอภิเษกสมรสกับคลีเตมเนสตา พระธิดาของทินดาริอัส ส่วนเมเนเลอุสก็ได้อภิเษกกับเฮเลนผู้เลอโฉม การแต่งงานครั้งนี้ได้เสริมสร้างพันธมิตรอันแข็งแกร่งระหว่างสองตระกูล ทำให้ Agarmemnอนสามารถระดมกำลังและทรัพยากร เพื่อกลับมายึดครองราชบัลลังก์ไมซีนีของบิดาตนคืนได้สำเร็จ พระองค์ครองราชย์เป็นกษัตริย์แห่งไมซีนีอย่างยิ่งใหญ่ และกับคลีเตมเนสตาก็มีพระโอรสหนึ่งองค์ก็คือโอเรสเตส และพระธิดาหลายองค์รวมถึงอิฟิเจเนีย ผู้ที่เป็นที่รักยิ่งของพระบิดาเอง คลีเตมเนสตาเดิมทีเธอไม่ได้เป็นเมียของ Agarmemnอนตั้งแต่แรก บางเวอร์ชั่น คลีเตมเนสตาเคยแต่งงานกับชายที่ชื่อทันทาลัส ก่อนที่ Agarmemnอนจะฆ่าเขา และบังคับให้เธอแต่งงานด้วย ดังนั้นความสัมพันธ์จึงไม่ได้เริ่มต้นด้วยความรัก แต่ด้วยเลือดและการแย่งชิง ต่อมาเมื่อเกิดศึกทรอย Agarmemnอนต้องออกศึกไกลบ้าน ทิ้งคลีเตมเนสตาให้อยู่กับความทรงจำเจ็บปวด ซ้ำยังมีแผลใหม่ ตำนานเล่าว่าเขาหลอกให้เธอพาลูกสาวอีฟิเจเนียมาที่อาลิส โดยอ้างว่าจะจัดพิธีแต่งงานกับอาคิลิส แต่กลับจับลูกไปบูชายัญเพื่อเอาลมออกเรือ นี่คือหนี้เลือดที่คลีเตมเนสตาไม่มีวันลืม ในตอนที่ออกศึกสงครามกรุงทรอย ก่อนจะออกกรีธาทัพเดินทาง เทพีอาร์ทิมิส เทพีแห่งการล่าสัตว์ ได้บันดาลให้ลมสงบ และเรือทั้งหมดไม่อาจแล่นออกฝ่าเกลียวคลื่นได้ เนื่องจาก Agarmemnอนได้ล่วงเกินเทพีบางประการจนก่อให้เกิดพิโรธ ตำนานบทหนึ่งเล่าว่า Agarmemnอนเคยล่าสมันทองตัวศักดิ์สิทธิ์ของอาร์ทิมิสได้สำเร็จ แล้วเผลอโอ้อวดว่าฝีมือตนนั้นเหนือกว่าเทพีผู้เกรียงไกรในด้านการล่าสัตว์ การหมิ่นองค์เทพีเช่นนี้ทำให้อาร์ทิมิสกริ้วโกรธและสาบานจะไม่ส่งสายลมให้กองเรือกรีกออกเดินทาง จนกว่า Agarmemnอนจะแสดงความสำนึกผิดด้วยการชดใช้ที่สาสม บททดสอบอันโหดร้ายของเทพเจ้าคือการเรียกร้องชีวิตของพระธิดา Agarmemnอนจำต้องตัดใจบูชายัญอีฟิเจเนียผู้เป็นลูกสาวแด่อาร์ทิมิส เพื่อไถ่บาปและคลายพิโรธของเทพี สิบปีแห่งสงครามผ่านไป Agarmemnอนกลับมาพร้อมชัยชนะและของกำนัลสูงค่า เขาหอบเอาเจ้าหญิง Cassandra ธิดาของกษัตริย์ไพรอัมแห่งทรอย กลับเข้าวังในฐานะนางบำเรอเชลยศึก หลังการพิชิตทรอย Cassandra ตกเป็นเชลยที่ถูกจับสลากมาแบ่งเป็นของรางวัลประจำตัวของ Agarmemnอน พระองค์ตั้งใจจะนำตัวนางกลับมายังไมซีนีในฐานะนางสนมตามธรรมเนียมของผู้ชนะสงคราม แต่โชคชะตาที่มืดมนของ Cassandra ก็คือ การได้ล่วงรู้ถึงหายนะที่กำลังจะเกิดขึ้นกับตนและ Agarmemnอน โดยไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ขบวนเรือของ Agarmemnอนแล่นสู่กรีซอย่างสง่า พร้อมทรัพย์สมบัติและเชลยสาวผู้มีญาณทิพย์ โดยหารู้ไม่ว่าที่พระราชวังไมซีนีภัยร้ายแห่งการทรยศกำลังคอยท่าอยู่แล้ว ตลอดสิบปีที่ Agarmemnอนไปร่วมศึกทรอย คลีเตมเนสตราผู้เป็นพระมเหสีได้ผันตัวไปลอบเป็นชู้กับเอจิสตัส ญาติของสามีผู้มีสายเลือดแห่งความพยาบาทจากฝั่งตระกูลไธเอสติส ความสัมพันธ์อันนี้เกิดจากทั้งแรงปรารถนาและแรงแค้นที่สุมอยู่ในใจของทั้งคู่ ฝ่ายคลีเตมเนสตรานั้นเต็มไปด้วยความคับแค้นจากการที่ Agarmemnอนสังหารธิดาของนางไปต่อหน้าต่อตา ส่วน Aegisthus เองก็เจ็บแค้นต่อวงตระกูลลูกหลานของอาทิอัสที่เคยสังหารพี่น้องของตนอย่างเหี้ยมโหดในอดีต เมื่อแรงแค้นของหญิงชายรวมเป็นหนึ่งเดียว ทั้งสองจึงวางแผนทรยศขึ้นอย่างแนบเนียน เมื่อพิธีต้อนรับเสร็จสิ้น Agarmemnอนถูกพาเข้าไปยังห้องอาบน้ำ คลีเตมเนสตราให้คนกางผืนผ้าเหมือนเป็นม่านศักดิ์สิทธิ์ แต่แท้จริงคือเครื่องพันธนาการ Agarmemnอนที่เปลือยกายลงอ่าง ถูกคลุมและพันรัดจนไม่อาจขยับได้ ในชั่วพริบตานั้น คลีเตมเนสตราและเอจิสตัส ลงมือสังหาร Agarmemnอนอย่างโหดเหี้ยม โดยไม่ทันให้ตั้งตัว พระราชาผู้ยิ่งใหญ่สิ้นพระชนม์ลงท่ามกลางหยาดโลหิตของตนเอง และในช่วงเวลาเดียวกันนั้น เจ้าหญิง Cassandra ผู้เคราะห์ร้ายก็ถูกคลีเตมเนสตราปลิดชีพตามไปอีกคนภายในวัง การทรยศหักหลังและการหลั่งเลือดในครั้งนั้น นับเป็นบทสรุปอันขมขื่นของชีวิต Agarmemnอน วีรบุรุษผู้ชนะสงครามที่กลับต้องมาสิ้นสูญในบ้านของตนเอง ถึงกระนั้นเรื่องราวแห่งราชวงศ์ต้องคำสาปนี้ยังไม่จบลงง่ายๆ วังวนแห่งความพยาบาทยังคงดำเนินต่อไปตามครรลองของคำสาปตระกูลอาทริอัส ออเรสเตส โอรสของ Agarmemnอน เติบโตขึ้นมาและเมื่อทราบข่าวการตายของพระบิดา เขาก็หวนคืนสู่ไมซีนีเพื่อแก้แค้นแทนบิดา ออเรสเตส ลงมือสังหารมารดาแท้ๆของตน คือคลีเตมเนสตราและเอจิสตัสคนรักของนาง เพื่อชำระแค้นและถือเป็นการปิดฉากหนี้เลือดของรุ่นพ่อแม่อย่างสิ้นซาก การแก้แค้นของออเรสเตสครั้งนี้นอกจากชำระแค้นแทนผู้เป็นบิดาแล้ว ยังนับเป็นการปลดเปลื้องคำสาปชั่วหลายชั่วคนที่หลอกหลอนตระกูลอาร์ทิอัสมายาวนานให้สิ้นสุดลงในที่สุด กล่าวกันว่าเหล่าเทพเจ้าได้ประทานอภัยและชำระล้างบาปให้กับออเรสเตสผู้แบกรับภาระอันหนักนี้ด้วย ตำนานของ Agarmemnอนจึงดำเนินมาถึงบทอวสานครบวงจร ดังโศกนาฏกรรมที่ฝากข้อคิดเตือนใจชนรุ่นหลังว่า ความละโมบ ความพยาบาท และบาปกรรมที่ส่งต่อกันรุ่นแล้วรุ่นเล่าจะนำพามาซึ่งจุดจบอันน่าเศร้าเสมอ เรื่องราวของ Agarmemnอนที่เล่าไปเมื่อกี้นั้นไม่ได้มาจากอีเลียดเพียงอย่างเดียว แต่เป็นการผสมผสานจากแหล่งตำนานกรีกหลายชุด อีเลียดมีเฉพาะบทบาท Agarmemnอนในสงครามทรอย แต่เรื่องคำสาปตระกูล การบูชายัญลูกสาว การถูกภรรยาสังหาร และจุดจบของ Cassandra มาจากวรรณกรรมกรีกชุดอื่นๆ โดยเฉพาะบทละครโศกนาฏกรรมของไอสคูลัสและยูริพิดีส เพื่อเพิ่มอรรถรสในการรับฟัง ตำนานกรีกยังเต็มไปด้วยเรื่องราวอีกมากมาย ทั้งวีรบุรุษผู้กล้า เหล่าเทพผู้ทรงฤทธิ์ และโศกนาฏกรรมที่ชวนให้ขนลุก ถ้าอยากฟังเรื่องราวเหล่านี้ต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดตำนานบทต่อไปที่จะนำมาเล่าให้ฟัง